สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่า สวัสดีพี่น้องเฮ็ดไร่มันสำปะหลังทุกท่านนะครับ ผม อ่ะเช่นเคยครับมื้อนี้อยู่กับพ่อกอหญ้าคือเก่า มื้อนี้พ่อกอหญ้าพามาจอบเบิงสวนครับ เอ่อพามาจอบเบิงไร่มันพี่น้อง มันแปลงนี้ นะครับ อายุได้สองเดือนแล้วพี่น้อง อ่ะปลูกเมื่อวันที่สิบแปด เมษายนนะครับ ตรงนี้ สิบแปดเมษาสิบแปดพฤษภาสิบแปด มิถุนายนนะครับ ครบสองเดือนแล้วนะครับ พี่น้อง หลังจากที่เราปลูก <coughs> มาได้สองเดือนอ่าสภาพมันก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับคือ ระยะร่องนี่เมตรห้าสิบนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งว่าฮอดสองเดือนมันเป็นจั่งใดนะครับ ใกล้จะมิดแล้วครับนี่ใกล้จะบ่เหลือหยังละ ใกล้จะ ร่องจะปิดแล้วครับ เอ่อก็คือ มันสองเดือนลักษณะมันสองเดือนก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนะครับเป็นโรคใบหยิกใบงอ ก็มีครับนี่หลาย มันสองเดือนก็ จะคุมร่องแล้วนะครับ ผมจะคุมร่องแล้วครับนี่ มันถึงสูงเพียงหน้าอกนะครับ หน้าอกนะครับ เอ่อแปลงนี้คือเก่าครับเป็นมันอีรวม <laughs> ที่พ่อกอหญ้าบอกว่ามีทุกสายพันธุ์นั่นแหละครับแปลงนี้ จักมันอีหยังพี่น้องนี่เฮาก็สันนิษฐานพ่อกอหญ้าบ่จักนะครับ ว่าเป็นมันพันธุ์หยังนะครับนี่ก้านออกแดงๆนะครับ พี่น้องท่านใดรู้จักก็ อ่าคอมเมนต์มาบอกแน่นะครับ แต่พ่อกอหญ้าบ่จักนะครับ ว่ามันเป็นมันพันธุ์หยังซื้อเพิ่นมานะครับผู้เจ้าโตเพิ่นก็ยังบ่จักนะครับ ว่าเป็นมันพันธุ์หยัง ก็เนี่ยพี่น้อง อันนี้นะครับเฮาก็ห้องพื้น เอ่อเป็น กากอ้อยหรือว่าขี้เหร่อ้อยหรือว่ากากอ้อยนะครับ เนี่ยพี่น้อง แปลงนี้มีพื้นที่ อ่าบ่หลายไร่ปานใดดอกพี่น้อง นี่ครับแนมไปเขียวๆนี่แม่นเบิดเลยครับ ก็เกิดบ่ค่อยดีหรอกครับ แต่ว่าพอเวลามันใหญ่มามันละเบิ่งคือหลายซื่อพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นมันพงเพชรนะครับนี่ มันพงเพชรพอเวลาถือขี้เหร่ถือปุ๋ยเคมีมันสิเป็นสีนั่นนี่นะครับยอดมัน เนี่ยพี่น้อง จะออกสีอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้ามื้อใดที่ยอดเราแหล่เข้าแหล่เข้านะครับ ก็แสดงว่าปุ๋ยเคมีเริ่มเบิดครับเบิ่งง่ายครับมันพงเพชรเวลาปุ๋ยจะเบิด <laughs> เวลาปุ๋ย จะเบิดกินน่ะยอดจะสีแหล่เข้าแหล่เข้านะครับ <laughs> ถ้าเพิ่นยังกินปุ๋ยอยู่ถ้าปุ๋ยยังยังหลายนะครับนี่ยอดเราจะเป็นสีนั่นนี่ครับ นี่ พี่น้องบางท่านก็สิว่ามันพงเพชรปลอมว่าซั่นว่า <laughs> บ่แม่นนะครับ ตอนนี้เรากินปุ๋ยอยู่เราเลยเป็นสีนี้นะครับพี่น้อง เนี่ยนี่ครับมันพวงเพชรคือกันแถบนี้ก็ได้ อ่ะยับมาฟังนี่นะครับเป็นมัน อีเหลืองน้อยนะครับนี่พี่น้อง เป็นมันอีเหลืองน้อยนะครับ <coughs> ระยะปลูกกับเมตรห้าสิบคือกันแล้วก็ ระยะต้นกับหกเจ็ดสิบเซนคือกันครับผมนี่ แต่ว่านี่ครับใกล้จะ คุ้มร่องแล้วแต่ว่าจะคุ้มร่องช้ากว่า มันหมูกานแดงๆนะครับหมูกานแดงๆนั้นร่องอันนี้จะเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเหลืองยังยังบ่เบิดนะครับแต่ว่าก็อีกน่าจะอีกบ่ถึงนะครับพี่น้อง คือว่าน่าจะบ่ถึงสามเดือนน่าจะมิดนะครับร่อง น่าจะคุ้มเกือบเบิดนะครับ ก็ เนี่ยแหละครับบางท่านว่าปลูกห่าง ก็แม่นอยู่ครับห่างแต่ว่าพอมันใหญ่ขึ้นมาจั่งซี้นะครับ มันก็ยังแต่สิอันใบสานกันอยู่พี่น้อง ก็ซึ่งถ้าใบมันสานกันหลายก็ส่งผลต่อการ สังเคราะห์แสงนะครับ ก็คือสังเคราะห์แสงได้บ่เต็มที่ อากาศถ่ายเทภายในร่องนี่ได้บ่ดีนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องปลูกห่างนะครับทดลองทดสอบเบิ่งนะพี่น้อง บ่มีหยังเสียหายนะครับ ก็เสียแหน่ก็สิมีดอกข้อเสียนะครับแต่ว่าข้อดีก็มีมานำแหละพี่น้องทุกอย่างนะครับถ้ามีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับ มันก็ต้อง ยอมแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อ ทดลองในสิ่งใหม่ๆนะครับผม เฮ็ดไปพี่น้องแชร์ประสบการณ์กันไป แบ่งกันไปนะครับพี่น้องท่านใดเคยเฮ็ดห่างแบบนี้แล้ว ได้ผลหรือบ่ได้ผลก็เว้าสู่กันฟังนำนะครับ แต่ว่าพ่อกอหญ้าก็บ่เคยปลูกห่างปานนี้นะครับ ก็เลยบ่ทันจักว่ามันสิได้ส่ำใดนะครับ อันนี้ โอ้ หญ้าก็ยังคงมีคือเก่านะครับหลังจากที่เรามาแทกลงจั่งซี้ แล้วก็มาเก็บจั่งซี้นะครับมันก็เกิดใหม่ครับนี่พี่น้องก็มีคือเก่าครับหม้องนั่น แต่ว่าว่างใดที่มันเกิดดีมันก็หายไปเลยอยู่ครับหญ้าก็บ่มีขึ้นมาอีกนะครับ พาพี่น้องมาแวะอัปเดตสถานการณ์มันสำปะหลังช่วงอายุสองเดือนนะครับว่าได้เป็นจั่งใดนะครับ ก็สภาพมันก็สิ เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง มันเหลืองมันพวงเพชรแล้วก็มันก้านแดงๆครับบ่จักชื่อสายพันธุ์เพิ่นนะครับ เป็นมันอีร่วมคือเก่านะครับแต่เราก็ปลูกแยกแถวอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเราใส่เครื่องปลูกเนาะครับ มันก็จะเป็นแถวไผแถวมันอยู่ <coughs> อ่าเวลาเรามาตัดตอนพันธุ์เอ่อตัดพันธุ์ปีหน้าเราก็ จั่ง คัดเอาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าต้นพันธุ์มันหายากครับผมก็เลยได้ปลูกปนเป กันไปจั่งซี้นะครับทำเล มั่วไปเลยนะครับ ก็คือกันหนึ่งก็ โอ้ได้ปลูกพันธุ์ใดก็ปลูกไปซะก่อนครับปีนี้พี่น้องเอ้ย ต้นพันธุ์หายากปลูกมันก็ยากครับบ่ค่อยเกิดกันนะครับผม น้อยแปลงนะครับที่มันจะเกิดนั่นมันนะครับส่วนมากแล้วจะปลูกแล้วมันจะลวกแห้งตายเบิดนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิสูงนะครับ ถึงสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับตอนที่เราปลูกกันอยู่นะครับ ช่วงที่ปลูกมันหมู่นี้นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้บ่งอกบ่เกิดนะครับตายเบิดพี่น้องส่วนหลายตายเบิดเลย อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับผมกับพ่อกอหญ้าอีกเช่นเคยครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ทุกกำลังแรงใจที่พ่อแม่พี่น้องเฮาส่งให้พ่อกอหญ้านะครับ คลิปหน้าพ่อกอหญ้าสิกสิพาพี่พาน้องเข้าไร่มันอีกคือเก่าแล้วครับแต่ว่าไปเบิ่งแปลงใหม่นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมสวัสดีครับ